สวัสดีครับ เจอกันนะครับ กับช่องโบว์โบ้ ซาวด์ครับ มื้อนี้มาเบิ่งทีมงานเปียวซาวด์กำลังกางจอครับ นี่ครับ เฒ่าแก่ครับ <laughs> ลงมือเองเลยครับ <laughs> บ่ธรรมดานะครับ <laughs> ทีมงานเปียวซาวด์ภาพยนตร์ครับ <laughs> ทีมงานจอหน่วยหนังหลายสุดในขอนแก่นนะครับ มื้ออื่นก็เป็นงานโรงเรียนนะครับ
จ้าแล้วไปเหรอ
<laughs>
โอ้ หนักเหมือนกัน ลงไป
ของเต็มรถครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าเบิ่งในรถหนังเพิ่นครับ โอ้ อัดมาเต็มเลย
ผมคือคิดอยากเดียว ขัดตีนลงอีกเนาะ
<laughs> ตีนนะครับ อันที่อยู่ทางในนั่นดิ
เนี่ยครับพี่
ครับ ทีมงานที่มีหน่วยหนังเยอะที่สุดในขอนแก่นนะครับ เปียวซาวด์ภาพยนตร์ <laughs> มื้อนี้ลงเบสจักใบครับ
ข้างละ 16 ครับ
ครับ อุ้ย ข้างละ 16 บ่ธรรมดาครับ <laughs> มื้อนี้ติดตั้งนะครับ เป็นงานอีเวนต์ครับ มื้อนี้บ่คืองานนำบ้าน คันงานนำบ้านก็ตั้งมื้อนี้ ฉายมื้อนี้ อันนี้เป็นงานอีเวนต์ก็ตั้งมื้อนี้ เขาเจ้าสิซ้อม ทางโรงเรียนสิซ้อมนะครับ แล้วก็มื้ออื่นนี่แม่นมื้อแท้ มื้ออื่นมื้อแท้ งานการกุศล <laughs>
บ่มีงานหมอลำบ่ครับ
มีวันที่ 15 ครับ มื้อฮื้อ <laughs> มื้อฮื้อนะครับ ผู้ใดอยู่แถวอำเภอซำสูงครับ ฝากมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนำ <laughs> หมอลำอิหยังพรชัยน้อยดาวเหนือบ่ หมอลำผู้หญิงชื่ออิหยังเนาะ เอิ้นลาวแต่ครูแอ๋วนะครับ <laughs>
ก็เหมือนกันเบรกดีบ่ล่ะเพื่อน
เอา เดี๋ยวเราเบิ่งกันอีกตอนกำลังขึ้นโครงนะครับ <laughs> มาชมกันต่อครับ บัดนี้กำลังขึ้นโครงแล้วครับ บัดนี้ครับ
ของเก่ากำลัง ของเก่านั่นบ่ไหม ของเก่านั่นบ่ มันคือนิยมของเก่านี่
ครับ
<laughs>
ไปไหนครับ ว่าได้ล่ะ 15
15 อันนี้มัน 10 กว่าเมตรหนึ่งเลย เวทีนี่ 10 กว่าเมตรหนึ่งเลย
เออ ผมถอยไปให้แล้วเด้อ
ฮะ
ผมถอยไปให้แล้ว สี่ห้อง นี่ว่าถ้าสี่ห้องก็ครึ่งหนึ่งพอดีเหรอพี่ว่า
เออ
นี่ครึ่งหนึ่งยังเสียโบเลยพอดี
เออ เออ
เดินเย็นขึ้นมาเลยดีกว่า
อันนี้มัน 10 เท่าไหร่ 12 เมตร
นั่น เฮ้ย ซุมื้อมือปึกเสียเนาะ สมองหมา
สีมัน
นี่เฮ็ดยิงโง่
สีมันจ๋ามันบ่เห็น ธรรมดาเรามีแต่ในบัตรกลับไปหาเมียเขาอยู่ธรรมดา
มึงอยู่ อันเล็กกู
ว่าก็เราเอาเมียใหม่อีก เมียใหม่ให้เป็นสิ
เมียใหม่มีแต่ซุมเขาเอาไปฆ่า
บักหนึ่งได้เมียใหม่ บักหนึ่งเมียป๋า
บ่ เมียบักใหม่แหม เขาเอาไปฆ่าแหม
ก็มาไม่หรอก
ฮะ
ก็มาไม่หรอก
เนี่ย
ให้เขาบักเขาโอนเงินให้เขา
โอ้ ตัวนี้
ไปเอาที่ถ่ายกับ
ม้วนปลั๊กไฟไหม แล้วไปถอดไฟแล้วก็ม้วนไฟมาเก็บ
นะครับ
ได้ยินบ่
ชั้นแรกกำลังขึ้น
บ่ได้เซิงนี่ห้ามบน มึงสาบานโลด
นี่ครับ ทดลองเราเร่งเองนะครับ
พอดีว่าอาจารย์
เพราะว่าตอน
เก่งอยู่ เก่งกว่าอยู่
พอดีบ่นี่
พอดีแล้ว มันเก่งกว่าอยู่
เอาจ้ำเขาเดียว 10 เมตรจริงๆ พี่ เฮ็ดบางๆ นี่
เหลืออย่างนี้นี่
เฮ็ดตรงๆ หรือเขาเสีย
จ้ำเขาไว้หน่อยเลย หน่อยเลย ใส่รถ ใส่รถของเรา ใส่มันเลย
คือใส่ง่ายแต่ซุบบับ สุบับโลด
จะไม่รอด้วยเพราะว่า
ตอนไหนก่อน
บ่ทันได้เคาะบ่ทันได้เคาะจักอัน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้
งานที่ทำนี่คือเห็นว่า
บัดคอกันเสียเปรียวขายให้คือทั้งค้อน <laughs> เนาะเจ้าสิเข้า
อาจารย์มีน้ำหวานมั้ย
อันนี้ยกขึ้นว่า นี่แสงนี่
สวัสดีครับนี่ทีมอาจารย์นักดนตรีนี่
นักดนตรีก็ได้มันต่อสาย
เออก็แล้วแต่เกิด
นั่งกินเรื่องฮัทที่แตก
ไปพุ่นเลยเดี๋ยวรออีกฟังแรกรอเองอันแรกไปพุ่นเลยอย่างนี้
ไม่ มึงปล่อยเท่านั้นมึงปล่อยบักมันผู้เดียวก็ได้ตุ้มนึงขึ้นตู้เลย ปล่อยบักนึงขึ้นพวงเลย
เบียดปากเลย
ปาก11ปาก11
ปากที่จงเสียบ
เอาปาก11นิ้ว อันนี้ปาก15เออปาก11
หวานมาก หวานมากอยากนอนเลย
อ่ะ ชมกันไปเรื่อยๆครับ
เรื่องหนังเสียบเลย
ฮะ
คือจะเรื่องหนังเสียบ
ในการเลยนะ
ขึ้นเลยไหมหรือลงตัวก่อน เออไปขึ้นขึ้นผมจะบอกอะไร โอ้ยไอ้ชายพวกมันจำไปเดียววัน
เรื่องที่โทรศัพท์มึงได้สามเครื่องหมดเลยหมด
เออได้ซื้อ
โอ้ใช่ต้องไปเก่งผมไปในรถสุด
มันสิแตก
ถุงดากไง
ทุ่งดากกันดิบ่หลงนั่งอีก
นั่งอีกนะ
แต่เห็นซุมผู้สาวก็เหน็บปั๊บเลยเด้
หอดบ่จบ บ่รู้ เอาไปกลับบ้านน่ะนะเรียนไม่รู้นะ
<laughs>
ไป
บ่แล้วไง
ยิงยิง ไอ้พวกนี้ครับ
สวัสดีครับ
เศร้าเมื่อเศร้าไฟเลยนะครับ
โอ้ยผมเฮ็ดบ่เป็นครับ
เฮ้ยมวยว่าเป็นเฮ็ดเป็น
<laughs> อาจารย์เล่าให้มาระบบไฟ
เอฟเฟกต์บ่ออกเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวเจอกันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง เอฟเฟกต์ให้คุณครูกัน